สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงหัวข้อที่ทั้งน่าสนใจและหลายคนแอบสงสัยอยู่ในใจ Manifest ความร่ำรวยมันทำได้จริงหรือเปล่า บางคนอาจเคยได้ยินมาว่า แค่เราคิดดี พูดดี หรือเขียนเป้าหมายบ่อยๆ เงินก็จะไหลมาเอง ความร่ำรวยก็จะดึงดูดเข้ามาในชีวิต แต่บางคนก็รู้สึกว่าทำแล้วก็ยังไม่เห็นผลเลย หรือพยายามคิดบวกแล้ว แต่เงินก็ยังไม่มา วันนี้เราเลยอยากชวนทุกคนมาคุยกันแบบตรงไปตรงมาว่าจริง ๆ แล้ว การ manifest ความร่ำรวยมันทำได้จริงไหม ถ้าได้แล้วต้องเริ่มยังไง ต้องแค่เขียน ต้องแค่นั่งสมาธิ หรือจริง ๆ แล้วมันมีอะไรมากกว่านั้น สิ่งที่เราจะเล่าในวันนี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เป็นสิ่งที่เราศึกษา ทดลอง และใช้อยู่จริงในชีวิต และอยากส่งต่อให้ทุกคนได้ลองนำไปปรับใช้ในแบบของตัวเอง เพราะเราทุกคนมีสิทธิ์ดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิต แค่ต้องเริ่มจากภายในให้ถูกจุด ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ Manifest ความร่ำรวยยังไงให้เป็นจริง ความร่ำรวยไม่ได้เกิดจากโชคชะตาหรือโอกาสเพียงอย่างเดียว แต่มันเริ่มต้นจากภายในใจของเราเอง ก่อนที่สิ่งใดจะเกิดขึ้นในโลกภายนอก ความคิดและความเชื่อของเราจะส่งพลังสะท้อนออกไปสู่จักรวาล และมันจะดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกลับมาในชีวิต ความร่ำรวยจึงไม่ใช่แค่เรื่องของเงิน แต่คือพลังงานที่คุณปล่อยออกไป หลายคนอาจเคยได้ยินเรื่องกฎแรงดึงดูด ว่าด้วยการดึงดูดสิ่งที่เราคิดถึงหรือรู้สึกถึงอยู่เสมอ แต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้สิ่งนั้นมาแค่เพราะอยากหรือพูดถึงเท่านั้น การสร้างความร่ำรวยด้วยกฎนี้ต้องมีองค์ประกอบที่สมดุล ทั้งในเรื่องความคิด ความรู้สึก และการกระทำจริงในชีวิต คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกส่วนใหญ่ก็ใช้วิธีนี้อย่างลับๆ แต่ไม่ใช่แค่ตั้งเป้าหมายหรือฝันลอยๆ เท่านั้น พวกเขาสร้างภาพความมั่งคั่งอย่างชัดเจนในใจ รู้สึกถึงความมั่งคั่งนั้นเหมือนมันเป็นเรื่องจริง และลงมือทำอย่างต่อเนื่องในทุกวัน เพื่อให้ความฝันกลายเป็นความจริง วันนี้คุณจะได้เรียนรู้ สี่ ขั้นตอนสำคัญ ที่จะช่วยให้คุณ manifest ความร่ำรวยอย่างมีพลัง และเกิดผลจริง ไม่ใช่แค่เรื่องของโชคชะตาหรือความฝันไกลตัว แต่เป็นวิธีปฏิบัติที่จับต้องได้ พร้อมตัวอย่างจริงจากคนที่พิสูจน์แล้วว่ามันใช้ได้จริง ขั้นตอนที่ หนึ่ง กำหนดเจตนารมณ์อย่างชัดเจน การเริ่มต้นด้วยการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนคือก้าวแรกที่สำคัญมาก หากเป้าหมายของคุณคลุมเครือหรือไม่ชัดเจน จักรวาลก็จะไม่สามารถส่งพลังงานกลับมาในทิศทางที่คุณต้องการได้ ดังนั้นลองนึกภาพให้ชัดเจนว่าคุณต้องการอะไร เช่น จำนวนเงินที่อยากมีในบัญชี หรือความมั่นคงทางการเงินแบบไหนที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ อย่าลืมว่านอกจากการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว คุณต้องรู้สึกเหมือนว่าคุณมีสิ่งนั้นแล้วจริงๆ ลองจินตนาการถึงความรู้สึกเวลาได้รับเงินก้อนนั้น รู้สึกขอบคุณและเต็มเปี่ยมด้วยความสุข มันจะช่วยส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังจักรวาลว่า คุณพร้อมรับความมั่งคั่งนี้แล้ว โอปราห์วินฟรีเป็นตัวอย่างที่ดีมากของคนที่เริ่มจากความฝันชัดเจนและความตั้งใจจริง เธอมีเป้าหมายอย่างชัดเจนว่าอยากเป็นเจ้าของรายการโชว์ที่ประสบความสำเร็จ แม้เธอจะมาจากครอบครัวยากจน แต่ความชัดเจนและความเชื่อมั่นในเป้าหมายของเธอทำให้เธอก้าวไปสู่ความร่ำรวยระดับโลกอย่างแท้จริง การกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนและเต็มไปด้วยความรู้สึก เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม เพราะมันเป็นเหมือนเข็มทิศที่นำทางคุณในเส้นทางแห่งความมั่งคั่ง อย่ากลัวที่จะตั้งเป้าหมายที่ใหญ่และชัดเจน เพราะจักรวาลพร้อมสนับสนุนคนที่กล้าฝันและกล้าทำจริง ขั้นตอนที่ สอง ใช้คำยืนยันเชิงบวก affirmations คำยืนยันเชิงบวกเป็นเครื่องมือทรงพลังที่จะช่วยเปลี่ยนความคิดและความเชื่อในจิตใต้สำนึกของคุณ การพูดคำยืนยันที่เป็นบวก เช่น ฉันดึงดูดความมั่งคั่งมาในชีวิตอย่างง่ายดาย หรือเงินไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย จะช่วยสร้างโปรแกรมใหม่ในใจที่สนับสนุนความมั่งคั่ง แทนความกลัวหรือความสงสัย สิ่งสำคัญคือ คุณต้องพูดคำยืนยันเหล่านี้ด้วยความมั่นใจและสม่ำเสมอ จนมันกลายเป็นความจริงในใจของคุณเอง เมื่อจิตใต้สำนึกเชื่อมั่น คุณจะเริ่มมองเห็นโอกาสและทางเลือกใหม่ๆ ที่จะนำคุณไปสู่ความมั่งคั่งได้ง่ายขึ้น จิมแคร์รีคืออีกหนึ่งตัวอย่างที่ชัดเจน เขาเคยเขียนเช็ค สิบ ล้านดอลลาร์ให้ตัวเอง พร้อมพูดคำยืนยันว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จ ถึงตอนนั้นเขายังไม่มีเงินเลย แต่หลังจากนั้นหลายปี เขาได้รับค่าตัวหนังที่มีมูลค่าเทียบเท่ากับจำนวนเงินในเช็คที่เขียนไว้ คำพูดที่คุณพูดกับตัวเองมีอิทธิพลอย่างมากต่อชีวิตคุณ ดังนั้นเลือกใช้คำพูดที่สร้างพลังและกำลังใจให้ตัวเองในทุกๆวัน อย่าปล่อยให้คำพูดลบๆ หรือความกลัวมาควบคุมคุณ เพราะมันจะดึงคุณให้ไกลจากความร่ำรวยที่คุณต้องการ ขั้นตอนที่ สาม ฝึกขอบคุณ gratitude ความขอบคุณคือกุญแจสำคัญที่จะเปิดรับความร่ำรวยในชีวิต ฝึกสังเกตและขอบคุณสิ่งเล็กๆ ที่คุณมีในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนที่ได้รับ โอกาสที่เข้ามา หรือแม้แต่การมีสุขภาพดี สิ่งเหล่านี้เป็นพลังบวกที่จะช่วยขยายความมั่งคั่งในชีวิตคุณ การขอบคุณไม่ใช่แค่พูดให้ผ่านๆ แต่ต้องรู้สึกจริงใจในใจของคุณ รู้สึกถึงความสุขและความพอใจที่มีอยู่ การทำแบบนี้จะช่วยให้ใจคุณเปิดรับสิ่งดีๆ ที่จักรวาลส่งมาให้มากขึ้น เพราะพลังของความขอบคุณ ดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันกลับมาเสมอ เมื่อคุณเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความขอบคุณ คุณจะสังเกตเห็นว่า โอกาสใหม่ๆ และความมั่งคั่ง เริ่มเข้ามาหาคุณมากขึ้น แม้เป็นสิ่งเล็กน้อย แต่มันสะสมเป็นพลังมหาศาลที่ช่วยเปลี่ยนชีวิตคุณในระยะยาว จำไว้ว่าจักรวาลชอบคนที่รู้จักขอบคุณ และมันจะตอบแทนคุณด้วยสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเสมอ ความร่ำรวยไม่ได้เริ่มจากการได้มา แต่มาจากการเปิดใจและยอมรับสิ่งที่มีอย่างเต็มที่ก่อน ขั้นตอนที่ สี่ ลงมือทำอย่างมั่นใจ การ manifest ความร่ำรวยไม่ได้หมายความว่าคุณแค่คิดและรออย่างเดียว คุณต้องลงมือทำจริงด้วยความมั่นใจ การกระทำที่สอดคล้องกับเป้าหมาย เช่น วางแผนการเงิน ลงทุน หรือพัฒนาทักษะ จะส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังจักรวาลว่า คุณพร้อมรับความมั่งคั่ง การลงมือทำอย่างมั่นใจไม่ใช่แค่การทำตามหน้าที่ แต่คือการกระทำที่มาจากแรงบันดาลใจและความตั้งใจจริง เมื่อคุณลงมือด้วยใจที่เปิดรับโอกาสใหม่ๆ ชีวิตจะเริ่มจัดการเรื่องต่างๆ ให้คุณอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่ากลัวที่จะก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัย แม้บางครั้งอาจมีความไม่แน่นอน แต่การเชื่อมั่นในตัวเองและก้าวเดินไปข้างหน้า จะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นกว่าเดิม เพราะจักรวาลจะช่วยหนุนหลังคุณในทุกก้าว จำไว้เสมอว่าการลงมือทำอย่างต่อเนื่องและมั่นใจ เป็นกุญแจสำคัญที่จะเปลี่ยนพลังความคิดให้กลายเป็นความจริงที่จับต้องได้ อย่าปล่อยให้ความกลัวหรือความลังเลมาหยุดคุณ Manifest ความร่ำรวยไม่ใช่แค่เรื่องของโชคชะตา หรือการรอคอยให้สิ่งดีๆ มาหาเรา แต่มันคือการที่เรารู้จักใช้พลังของความคิดและความรู้สึกอย่างมีจุดหมาย เพื่อดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามาในชีวิต ความมั่งคั่งจึงเริ่มต้นจากภายใน ใจที่มั่นคงและเปิดกว้างพร้อมรับโอกาสใหม่ๆ เมื่อคุณตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจน และเต็มไปด้วยความรู้สึกว่าคุณได้สิ่งนั้นแล้ว คุณจะส่งสัญญาณที่ชัดเจน และทงพลังไปยังจักรวาล จากนั้นคำยืนยันเชิงบวก และการขอบคุณในทุกๆสิ่งที่มี จะช่วยเสริมสร้างพลังงานดีๆ ที่ดึงดูดความมั่งคั่ง ให้เข้ามาในชีวิตคุณอย่างต่อเนื่อง แต่ทั้งหมดนี้จะไม่เกิดผลหากขาดการลงมือทำอย่างมั่นใจและสม่ำเสมอ การกระทำของคุณคือสะพานที่เชื่อมระหว่างความฝันกับความจริง การเปิดใจพร้อมรับและเดินหน้าอย่างมีแรงบันดาลใจ จะช่วยให้ความมั่งคั่งที่คุณ manifest ไว้ กลายเป็นความจริงที่จับต้องได้ สุดท้ายนี้อย่าลืมว่าความร่ำรวยที่แท้จริงไม่ได้วัดจากจำนวนเงินในบัญชีเท่านั้น แต่วัดจากความรู้สึกอิสระ ความสุข และความมั่นคงในชีวิต เมื่อคุณรู้จักใช้กฎแรงดึงดูดอย่างมีสติและจริงใจ ความร่ำรวยไม่ใช่แค่ฝันไกล แต่จะกลายเป็นชีวิตที่คุณสร้างขึ้นได้จริงๆ โอเคค่ะทุกคน วันนี้ก็ประมาณนี้นะ ใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าได้อะไรกลับไปบ้าง ก็ดีใจมากเลย อยากให้ลองเอาไปปรับใช้ดูนะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องกดดันตัวเอง เริ่มจากแค่เชื่อว่าคุณทำได้ก่อน แล้วที่เหลือมันจะค่อยๆตามมาเอง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมส่งต่อให้คนที่คุณรัก หรือใครที่คุณอยากให้เขามีพลังดีๆด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ